ขอเสียงปรบมือให้กับ Fashion Show ของเราด้วยค่ะ A to Z Love Charity นะคะ สองพันสิบสาม ขอบคุณเหล่านายแบบและนางแบบนะคะ ทุกทุกท่านเลยค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณชนัญญาชนากิจอำนวยนะคะ ผู้บริหารจาก A to Z ค่ะ ขึ้นมามอบรายได้จากการประมูลทั้งหมด ให้กับศาสตราจารย์นะคะคลินิกพลโทหญิงสุรีพรคุณาชัย เลขาธิการมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ค่ะ ตัวแทนของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ กับโครงการ A to Z Love Charity ครั้งที่ เจ็ด ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า Love to Share เป็นเงินจำนวนทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทาง เอ ทู แซด จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอบคุณเหล่าศิลปินนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ ที่มารวมตัวกันในงานกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ โอ้โห เป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารสายงานการตลาดศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะคุณมยุรี ชัยพรหมประสิทธิ์ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญทุกท่านทางด้านหน้าด้วยนะคะเชิญเดินมาทางด้านหน้าด้านหน้านะคะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
มาเลยค่ะ
เหล่านายแบบและนางแบบทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
โอ้เลยค่ะ
เชิญค่ะ ขอบคุณสยามพารากอนด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะในการทำบุญครั้งนี้ค่ะขอบคุณเหล่าศิลปินดาราทุกๆท่านนะคะที่เกียรติมาร่วมทำบุญกับ เอ ทู แซด ในครั้งนี้ด้วยจนได้เงินถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และในวันนี้นะคะสำหรับทาง เอ ทู แซด ก็จะขออยากจะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ทำให้โครงการ เอ ทู แซด Love Charity สองพันสิบสาม ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งแน่นอนค่ะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในการทำบุญแล้วก็แชร์ความรักให้กับเด็กๆนะคะตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า Love to Share นั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเสื้อของ เอ ทู แซด ค่ะรวมทั้งโปสการ์ดนะคะ รูปของเซเลบริตี้ต่างๆคุณก็ยังสามารถซื้อได้เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะ